อาเสก
อะไรอะตะปูเหรอ
ฟาดเลยนะ
เออเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ไล่ก่อน หนึ่งสอง
แต่ฟันฟันก็ได้แต่
อันนี้มีตะปูอ่ะเสกลองหงายหงายตะปูให้ดูหน่อยนี่
มือสี่ตะปูครับมือสอง แต่เขาไม่ค่อยเล่นหรอกมือสองเล่นมือหก
เอาเลย เอาเริ่มแหลมลงไปด้วยเลยเสก อ่านี่อันแรก
ใช่ครับ
อ่าแล้วอันต่อไป อันต่อไปนี่อ่ะ
หรือว่าคอไม่มีคอ
เตะกลับแล้วเอามือถูทรายให้หน่อยทรายให้มันหล่นมาหน่อยนะ
ฮะแต่ผมเข้าคืน
เอาจับจับแนวนอนก็ได้
ได้ได้ได้
เออโอเค
เตะถ่ายใกล้ๆดิเตะ
เสกเอาถูให้มีทรายหน่อยให้เห็นทรายอยู่ข้างล่างหน่อย เสกก็ เออนั่นแหละถูเลย โอเค อ่ะเสกเสกนะพี่ยืมมันหน่อย
แต่คอเอียงนิดนึงนะ เสกยิ้มทำไมเอียงนิดนึงนะ เอียงมาทางนี้นิดนึงนะ เอียงซ้ายนิดนึงนะ
อ่ะเสกลงเลย อ่ะอันต่อไป
จอบจอบ
อ่ะอันนี้จอบอ่ะถูเลย
พูดท่าพูดท่าเลยเสกเลยนั่นแหละ
อืม เสกมันเบาอ่ะ
ต่ออ่ะ
ไม่เบา
อีกแล้วอีกฝั่งหนึ่งเสกอ่ะหงายเลยอีกฝั่งหนึ่งเออ
เอาหนักๆได้ดิ
เออ แหลมเปล่า อ๋อนี่งง
ต่อไปคัตเตอร์
อ่ะ
ขอเบียร์สิ
อ่านี่นี่ใบคัตเตอร์อยู่นี่ นี่ดูว่าที่จะขูดใบให้งอนี่
จะพอดีเลยพอดี
อ่ะ โอเค อะไรอีกฝาเบียร์
ถึงให้เห็นฝาด้วย
ฝาเบียร์ถูเลยอ่ะ ฝาเบียร์ ตีไปหาสำลีมาดิ เวลาขูดมันจะเห็นผิวเลยผิวมันขูดอย่างเงี้ย อ่ะโอเค ไปรู้กัน อ่ะผู้ใดดึง ครบหมดแล้วอุปกรณ์เรา